ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ฟาร์มอ่าตะบองเพชรนะ อ่าเป็นที่ส่งของแบบ ไงสมมุติว่าทำฟาร์มอะไรก็แล้วแต่ครับ เป็นฟาร์มหาแร่หาอะไรครับแบบลงไปข้างล่างลึกๆครับแล้วขี้เกียจลงมาเก็บเองครับก็จะเป็นอ่าระบบ อ่าขนส่งแบบอัตโนมัติแบบไปรษณีย์ไทยอะไรประมาณนั้นนะไม่ใช่นะครับ โอเค ก็ระบบมันก็ไม่ไม่ยากอะไรครับ ถ้าเข้าใจครับ ดูให้เข้าใจครับ อย่าดูให้จำได้ครับ ต้องดูให้เข้าใจครับ ดูให้จำได้ไปไม่กี่วันก็ลืมครับ ต้องดูให้เข้าใจครับว่าระบบมันทำงานยังไงครับ โอเค อ่าเอ่อ ระบบมันก็แบบว่ายังไงล่ะ พอ แบบ เพราะว่ามี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอเข้าไปด้วยอืดอ้าจะเข้า เอ้ยทำไมมันค้างอย่างงี้ ถ้าว่าคลิปนี้อ่าไม่ดีอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณ ที่นี้ด้วย โอเค เข้ามาแล้ว เพราะว่ามีสมมติว่าตะบองเพชรมันแบบว่าโตขึ้นนะ มันก็จะมาชนนี้ใช่ไหมแล้วก็จะร่วงไปลงน้ำก็เพราะน้ำก็จะพาไหลลงมาใน hopper hopper ก็จะส่งเข้าไปในนี้ครับ พอส่งเข้าไปในอ่า dropper อันนั้นนะ อ่ะพอมันส่งไปครับ อ่า ไอเจ้าอ่าตัวของ อ้าวหายไปไหนอ้ออยู่ตรงนี้ ไอตัวของไอ redstone comparator มันก็จะตรวจพบ อ่าอะไรเขาเรียก ของที่อยู่ใน dropper อ่า แล้วก็จะส่งกระแสไฟครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็ redstone torch ก็จะหยุดทำงาน และถามว่าไอ้ hopper นี้ทำไมต้องเอาให้ตูดมันชนกันด้วย เพราะว่า มันยังไง อันนี้จะไม่มีของครับ แต่เนี่ยมีของครับ พอเราไม่มี redstone torch ครับ อ่า ของจะส่งไปมาระบบก็จะทำงานตลอดเวลาทำให้เครื่องเรา อ่า ค้างถึงแก่ความค้างได้ครับ ประมาณแบบ ค้างสัสๆนะครับ โอเค เมื่อกี้มีโฆษณามาขวางครับรำคาญสัตว์เลย อ่ะ ก็มีกั้นไว้ พอ redstone ดับครับของก็จะวิ่งไปมา ของจะวิ่งไปมาทำให้ไอ้นี้มันมันตรวจของแบบตึ๊ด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 ใช่ไหมครับ อ่ะ redstone นี้ก็จะติด แล้วก็จะ พอนี้ติดดับติดดับของก็จะแบบ ถูกยังไง ยิงส่งขึ้นไปเรื่อยครับ ส่งขึ้นมาจนมาถึงในกล่องนี้ครับ อ่ะ อันนี้ก็ฟาร์มนี้ ทำเพื่อท่านผู้ชมให้ดูได้แบบเข้าใจครับ ดูให้เข้าใจครับ อย่าลืมครับดูให้เข้าใจครับ ไม่ใช่จำได้ โปรดดูให้เข้าใจ ขอย้ำครับ เข้าใจครับ ไม่ใช่จำได้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูวิธีสร้างกันเลย โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างครับก็จะมี อ่า บล็อกอะไรก็ได้ redstone แล้วก็ redstone repeater comparator dropper hopper เออ ไอ ไม่ใช่ hopper นี่ อ่า redstone torch อ่ะ แล้วก็ hopper ก็จะมีแค่นี้ครับ โอเค ก็สาธิตแบบ basic basic เลยแล้วกันแบบ ไม่ขอสร้างเลยขั้นแรกครับก็ความสูงตามที่ต้องการครับ โอเค อ่า เครดิตก็เป็นของพี่ อ่า รัชนนท์ ที เอช ที เอช เอ้า ลืมนับ โอ้ย กี่บล็อกแล้วเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ขอเป็นแค่สิบบล็อกแล้วกันนะครับ ก็ถ้าผมสอนไม่เข้าใจก็ไปดูของพี่รัชชานนท์เอาเองแล้วกันครับ พอได้สิบบล็อกอย่างเงี้ยก็ให้คุณ อ่า ไง ต่อบล็อกเว้นบล็อกครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอตัดไปตอนเสร็จแล้วกัน โอเคก็ให้วางบล็อก อ่า สลับไปสลับมาอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เอา redstone torch ครับ มาปักแบบนี้เลยครับ ปักไปครับ ปัก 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 ปักไปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เอา redstone comparator มาวางตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตรงที่บล็อกที่ redstone torch อยู่ครับ อ่า แล้วก็ไอ้ตรงนี้ อ่า ให้ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ให้วางบล็อกเพื่อที่มันจะหน่วงเวลาให้ช้าๆ แล้วก็ redstone repeater วางหน่วงให้สุด สุด สุดเลยครับ อ่ะ สามอันตรงนี้ redstone วางนี้ แล้วก็ต่อมาอะไรประมาณถึงตรงนี้ครับ แล้วให้ อ่า วางบล็อกอะไรก็ได้ครับ แล้ว redstone torch อ่า ต่อไปก็ให้เอา hopper ครับ มาวางอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็กดย่องครับ กดให้ตูดมันชนกันนะ ให้ตูด ตูด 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 โอเค อ่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ที่จริงแค่นี้ระบบเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอหน่วงอีกสักอันดีกว่า โอเค แล้วก็ลองใส่อะไรก็เข้าไปก็ได้ครับ แล้วดูครับระบบจะทำงานครับ เออ เกือบลืม ให้ใส่อะไรก็ได้ไปใน hopper หนึ่งชิ้นครับ เนียบปึ๊บปึ๊บ แล้วเรามาดูข้างบนครับ นั่นครับ โอเค จะเป็นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบครับ ใส่อะไรไปก็ได้ โอเคครับ ปึ๊บ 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 แล้วมันก็จะส่งขึ้นมาครับ นั่น เจ๋งไปเลยใช่ไหมครับล่ะ โอเค เครดิตก็ของพี่รัชชานนท์ทีเอชนะครับ อย่าลืมมากด subscribe ช่องเขาด้วยครับ ช่องเขาก็มีพวกการ์ตูนแอนิเมชันไหมครับ ไว้ดูคลายเครียดหนุกๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ